ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของนักเรียน เมื่อเข้าเว็บไซต์ https://mi-test.obec.go.th คลิกที่ไอคอนนักเรียน จะปรากฏหน้าจอดังภาพ ใส่ Username และ Password และกดปุ่มสีเขียวเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยจะปรากฏหน้าจอดังนี้ โดยที่ทางด้านซ้ายจะมีภาพถ่าย ชื่อนามสกุล และข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนปรากฏอยู่ ส่วนทางด้านขวาจะมีแถบสีส้มเขียนว่าทำแบบทดสอบความสามารถพิเศษขั้นต้น ให้คลิกเพื่อเริ่มทำแบบทดสอบ ชุดคำถามลักษณะพฤติกรรมปรากฏที่หน้าจอ ให้นักเรียนหรือผู้กรอกข้อมูลเลือกว่าตรงกับลักษณะของนักเรียนที่ถูกประเมินหรือไม่ ในตอนแรก ระบบจะกำหนดคำตอบเป็น No โดยอัตโนมัติ เพื่อลดจำนวนการคลิกคำตอบใหม่ เมื่อนักเรียนหรือผู้กรอกข้อมูล พิจารณาข้อคำถามแล้วเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ตรงกับลักษณะของนักเรียนที่ถูกประเมิน ให้คลิกที่ปุ่ม Yes ถ้าหากไม่ตรงกับลักษณะให้ข้ามไปพิจารณาข้อต่อไป ดังภาพถัดไป ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนครบหมดทุกข้อ เมื่อพิจารณาครบทุกข้อคำถาม และตรวจคำตอบจนมั่นใจแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล แต่มีข้อควรระวัง เมื่อบันทึกข้อมูลแล้วจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลที่เคยกรอกได้ และหากจำเป็นต้องแก้ไข ต้องติดต่อแอดมินผู้ดูแลระบบของโรงเรียน ให้ดำเนินการเปิดสิทธิ์การกรอกข้อมูลอีกครั้ง เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้าจอดังนี้ ให้คลิกที่กลับหน้าแรก หน้าจอจะปรากฏผลการทำแบบทดสอบความสามารถพิเศษขั้นต้น โดยประมวลผลเป็นแผนภูมิแท่งทางด้านซ้าย ผังใยแมงมุมทางด้านขวา ใต้ผังใยแมงมุมจะมี ข้อมูลความสนใจของนักเรียนแต่ละด้าน มี 8 ไอคอน ที่เชื่อมโยงกับความสามารถพิเศษ 8 ด้าน ได้แก่ ภาษา คณิต วิทย์ เครื่องกล ศิลปะ ดนตรี เคลื่อนไหว และสังคม ซึ่งจะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบแบบทดสอบความสามารถด้านต่อไป และสัมพันธ์กับการประมวลผลจากการกรอกข้อมูลในแบบสอบถามความสามารถขั้นต้นที่ได้ทำก่อนหน้านี้ โดยระบบจะประมวลผลให้ว่านักเรียนมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์ความสามารถพิเศษในด้านใด และจะเปิดสิทธิ์ในการกรอกข้อมูลเฉพาะด้านที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต้นเท่านั้น ซึ่งจะเป็นไอคอนที่มีสีชัดขึ้น และสามารถคลิกเข้าไปกรอกข้อมูลได้ เช่นไอคอนคณิตมีสีชัดขึ้น เมื่อคลิกเข้าไปก็จะปรากฏข้อคำถาม ที่แสดงพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับคุณลักษณะด้านคณิตศาสตร์ เป็นต้น โดยการพิจารณาตอบคำถาม เหมือนกับการทำแบบทดสอบความสามารถพิเศษขั้นต้น และเมื่อพิจารณาครบทุกข้อคำถามและตรวจคำตอบจนมั่นใจแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล ระบบจะย้อนกลับมาหน้าแรกโดยอัตโนมัติ แต่ปุ่มในด้านที่กรอกข้อมูลแล้วจะมีสีจางลง และระบบจะแสดงผลเป็นสัญลักษณ์ รูปดาวจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 3 ดวง โดยมีความหมายดังนี้ ดาวสีเหลืองหมายถึง นักเรียนผู้ถูกประเมิน มีคะแนนการสำรวจแววผ่านเกณฑ์ในด้านนั้น ดาวสีแดงหมายถึง นักเรียนมีความชอบและความสนใจในด้านนั้น ดาวสีชมพูหมายถึง นักเรียนมีความสามารถเฉพาะด้านในด้านนั้น กรณีที่แสดงสัญลักษณ์รูปดาวครบทั้ง 3 ดวง แปลผลได้ว่า นักเรียนมีแววความสามารถพิเศษในด้านนั้น กรณีที่แสดงรูปดาว 1-2 ดวง แปลผลได้ว่า นักเรียนมีแนวโน้มที่จะมีแววความสามารถพิเศษในด้านนั้น หากได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม กรณีที่ไม่แสดงรูปดาว แปลผลได้ว่า นักเรียนมีแนวโน้มว่าไม่มีแววความสามารถพิเศษในด้านนั้นในขณะที่ประเมิน แต่อย่างไรก็ตาม ผลการประเมินอาจเปลี่ยนแปลง หากนักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมค่ะ ข้อควรระวัง เมื่อบันทึกข้อมูลแล้ว จะไม่สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลที่เคยกรอกได้ หากจำเป็นต้องแก้ไข ต้องติดต่อแอดมินผู้ดูแลระบบของโรงเรียน ให้ดำเนินการเปิดสิทธิ์การกรอกข้อมูลอีกครั้ง แบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อตัดสินผล หรือตีตรานักเรียน แต่ต้องการให้นักเรียนได้รู้จักตนเองมากขึ้น ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรนำผลการสำรวจแวว ไปใช้ในการส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้ของนักเรียน การสำรวจแววความสามารถพิเศษควรวัดซ้ำอย่างน้อย1ครั้งต่อปีการศึกษา เพื่อใช้ในการพัฒนานักเรียน และปรับแนวทางการส่งเสริมนักเรียนอย่างเหมาะสม และนี่ก็คือวิธีการใช้งานระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์